สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เรามาทำคลิปนะครับติดเครื่องสองคันให้ดูนะครับ เป็น Kubota ทั้งคู่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้มาเอ่อเป็น เค แปด ห้า ศูนย์ ครับ อันนี้เครื่อง อี แปด นะครับ นี่นะครับ สีสวยๆทั้งคู่เลย ระบบหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังทั้งหมดนะครับ ถอดโรตารี่ได้นะครับ ถอดโรตารี่ได้ ลักซารี่ได้นะครับ ไปเต็มๆนะครับ เครื่องแน่นๆ อ่ะ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะ เร่งคันเร่งหน่อยนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องแล้ว ระบบหกเดินหน้าสองถอยหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวขัดสีก็ดีขึ้นนะครับ เป็นรอยสนิมนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เร่งตามมือได้เลยครับ นี่ครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเบานิ่มนะครับ เบาได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลย ว่าต้องการลักษณะยังไงนะครับ ติดเครื่องเดินเบาได้นะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ อันนี้ยังไม่ล้างนะครับ สีเดิมๆเพิ่งลงมานะครับ เพิ่งจะทำคลิปไป อ่า อันนี้เดี๋ยวรอขัดสีเช็คระบบล้าง ขัดสีชวีวันก็สวยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ต่อมา มาดูกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง อี แปด นะครับ Kubota เหมือนกันนะครับผม เร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องหน่อยนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สีเดิมๆเหมือนกัน เดี๋ยวดูเครื่องเดินเบานะครับ อันนี้เครื่องเดินเบา น้ำยาหล่อเย็นมีมา สีท่อทั้งสองคันสีดำนะครับ อ่าสีท่อนี้ยังดำยังขาวอยู่เลยนะครับสีเดิมๆนะครับ นี่ก็เป็นชุด เก็บของข้างหน้านะครับ มีสลักมานะครับผม ด้านนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์เปิดดูจุกขายได้นะครับ ปิดก็เข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับโรตารี่ก็ low high ปกติ Kubota นะครับ low high ขึ้นลงได้นะครับระบบหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะครับผม อันนี้เป็นลูกเตะสายพานหรือคลัตช์นะครับที่เราเรียกกันของรถพรวนดินการทำงานสั่งส่งกำลังทำงานคือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ทำงานควบคู่โรตารี่นะครับทำงานควบคู่กันทั้งคู่ ทางร้านก็ทำคลิปเราจะเราจะแจ้งลูกค้าก็คือถ้าเกิดลูกค้าจะทำงาน แนะนำให้สับ ตัวโรตารี่ตัวนี้ก่อนเป็น safe โรตารี่นะครับ สับให้เดินหน้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยสับคลัตช์ทีหลัง นะครับไม่แนะนำนะครับให้สับคลัตช์แล้วค่อยมาสับตัว safe โรตารี่ ต่อไปเกียร์อาจจะมีปัญหานะครับเราจะบอกลูกค้า ทุกคันนะครับก่อนจะส่ง มีคลิปการทำงานให้ดูนะครับผม เร่งได้ตามมือเลยครับ ประมาณนี้ล้อค้ำยันก็ปรับสูงต่ำอันนี้สี่สองคันนี้ยังไม่ล้างทั้งคู่นะครับ ลูกค้าถ้าได้สนใจก็สอบถามมาได้นะครับถอดโรตารี่ได้ทั้งคู่เลย นะครับ อ่ะ นี่ก็ดับก็คือจะมีล็อกนะครับให้เราบีบนะครับบีบไว้แล้วบิดไปนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีตัว safe โรตารี่เหมือนกันนะครับผม แนะนำให้สับ คลัตช์ก่อนเฮ้ยแนะนำให้สับ safe โรตารี่ก่อนแล้วค่อยสับคลัตช์ที่หลังนะครับบางทีลูกค้าไม่เข้าใจสับคลัตช์ก่อนแล้วสับ มันจะดังนะครับเกียร์มันจะเข้ามันจะดัง อันนี้ก็เป็นกล่อง เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างแค่รูปทรงนะครับ Kubota เหมือนกันนี่ เหมือนกันจะมีตัวดูน้ำมันเกียร์จุกน้ำมันเกียร์แล้วก็เปิดขึ้นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก่อนส่งทุกครั้งนะครับเราเช็คระบบให้ลูกค้าก่อนจะส่ง โรตารี่ก็เข้าง่ายเหมือนเหมือนกันนะครับ เกียร์ เกียร์ขึ้นลงเข้าง่ายปกตินะครับ ล้อค้ำยันก็หมุนได้ง่ายๆนะครับ ต้องการสูงต้องการต่ำนะครับลึกตื้นยังไงก็อยู่ที่ลูกค้า ตั้งเลยนะครับสีท่อเหมือนเหมือนกัน นะครับไม่ผุนะครับสีท่อไม่ผุนี่ สวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าหกสี่เก้าสองเก้าหนึ่งนะครับหรือศูนย์แปดสองหกสองเก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง ร้านตั้งอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ ติดถนนสามสี่ศูนย์นะครับเส้นสุพรรณชัยนาทขาลงกรุงเทพนะครับผม นี่โดยรวมประมาณนี้ เครื่องเราไม่ได้รื้อเราไม่ได้แกะนะครับเราเช็คระบบให้ลูกค้า นะครับใบพวนก็เต็มๆนี่ใบพวนสวยๆนะครับเขียนมาให้มีชัดเจน นี่ครับ ใบเต็มๆเลย คันนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้เขาใส่ใบย้อนทางกันมาเราต้องสับแกนนะครับนี่ เค แปด นะครับอันนี้ของคันนี้ เค แปด นี่ครับลักษณะ เค แปด ตัวนี้ อันนี้ เค แปดห้าศูนย์ ก็แบบนี้นะครับเครื่องแปดแรงครึ่งกับแปดแรงนะครับผม มีให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะครับ ถ้าเกิดราคาที่ต่ำกว่าก็เป็นแบบนี้ ยันมาครับ ยันมาคันนี้อ่ารับเองก็ยี่สิบ หน่อยๆยี่สิบกว่าๆนะครับ กลางๆนะครับยี่สิบอันนี้ยางใหม่แล้วนะครับ ยางเป็นใหม่ไปแล้วแล้วก็มีอิสกิอีกคันหนึ่ง อิสกินี่ก็เช็คแล้วนะครับยางใหม่เหมือนกันนะครับผม กำลังเช็คให้ นะครับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับตอนนี้ดีเซลไปจนเกือบจะหมดแล้วนะครับกำลังจะมีเข้ามาก็ สภาพรอบนี้สวยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับ หรือสนใจเป็นล้อเดียวอืม ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับนี่ล้อเดียว ล้อเดียวสวยๆนะครับทั้งหมดมาถึงลูกค้าต้องการใช้ก็สอบถามมาได้นะครับมีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกัน ถ้าเกิดชอบแบบไหนก็สอบถามได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ มีเพจด้วยครับเพจรถไถพรวนดินกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ช่องรถไถพรวนดินรถไถพรวนดินใน YouTube โอเคครับวันนี้นะครับทางร้านขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ